สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิราพร รุ่งเรืองยั่งยืน รหัสนักศึกษา หกสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง หมู่เรียนที่ หกสิบสามทับหนึ่งร้อยสอง คณะวิทยาการจัดการ สาขาการบัญชี มหาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโปรแกรม CD Organizer ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเข้าที่โปรแกรม CD Organizer ค่ะ User ไอ ดี กับ Password นะคะ เราจะใส่ ซี ดี เหมือนกันค่ะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราให้กด Enter ต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไป Create Company กันค่ะ ให้เราเข้าที่เมนูป้อนตรงนี้นะคะ แล้วเลือกข้อ สี่ สร้างช่องการทำงานใหม่ค่ะ ตั้งชื่อบริษัทอันนี้นะคะ เราจะใส่เป็นชื่อย่อค่ะ ส่วนชื่อตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นชื่อจริงค่ะ ใช้ชื่อข้อมูลตรงนี้นะคะ เราจะกด Enter แล้วก็เลือกเป็น โอ อาร์ จี ค่ะ ในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะคะ มีให้เลือก Y กับ N นะคะ เราจะใช้ N ค่ะ เมื่อเราใส่ N เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด หนึ่ง เก็บข้อมูลค่ะ เรายืนยันการทำงานด้วยการกดโอเคนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากด อี เอส ซี หรือออกค่ะ